นี่เลยครับ นี่ต้นพยุงปลูกไว้นะฮะ นี่ต้นหนึ่งนี่ต้นหนึ่ง นู่นต้นหนึ่งนู่นต้นหนึ่งนะฮะ เยอะแยะเลย นี่สวยๆนะครับ ต้นพยุงที่ปลูกไว้ วันนี้ก็มาตัดกิ่งนะฮะมาตัดกิ่ง อันนี้ต้นหนึ่งนะฮะ นี่หนึ่งต้นนะฮะสวยๆเลยเนี่ยต้นเนี้ย นี่ลำต้นอวบฮะ อันนี้ปลูกได้ประมาณ2 ปีนะครับ2 ปีเพิ่งมาใส่ปุ๋ยเร่งๆใส่ปุ๋ยเลี้ยวตัวไวนะต้นพยุงใส่ปุ๋ยเลี้ยวตัวไวนะครับใครบอกต้นพยุงไม่โต ใส่ปุ๋ยเลี้ยวตัวไวมาก2 ปีบางต้นสูงกว่านี้นะตอนแรกต้นนี้ยังเล็กๆอยู่พอนี้มาลองใส่ปุ๋ยดู โตไวนะครับใส่ปุ๋ยคอกด้วย แล้วก็เอาปุ๋ย มาหว่านหญ้ามันก็เกิดมันก็ดูดกินด้วยนะเฮ้ต้องต้นนี้ฮะดูดิ นี่นะครับ อันนี้สูงประมาณ3 เมตรนะ ตอนแรกต้นพวกนี้เล็กๆนะครับ อันนี้ปลูกแค่2 ปีนะ ปีกว่าๆเองนี่ปีกว่าดูลำต้นนะสวยเลยเห็นไหม นี่ลำต้นสวยเลยนะครับ ปีกว่าๆนะฮะ นี่3ต้นมีต้นสวยๆนะฮะนี่ดิต้นตรงนะฮะนี่ดีๆเลย ต้นตรงสวยนะฮะ3ต้นนี้ เดี๋ยวเราจะมาตัดกิ่งกันนะครับ